ธนาคารไหนเก็บค่าธรรมเนียมเวลาที่คุณโอนเงินข้ามธนาคารบ้างคลิปนี้ตอบชัดครับกับข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะครับ อันนี้หลายคนถามว่าเป็นธนาคารไหนบ้างนะสตางค์ก็ไปตามข่าวมาแล้วนะครับก็คือธนาคารไทยพาณิชย์แต่ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนที่ใช้ธนาคารไทยพาณิชย์เวลาโอนเงินข้ามธนาคารเนี่ยจะเสียตังค์นะครับจะมีการเก็บเงินนะครับเฉพาะลูกค้านิติบุคคลที่ใช้บริการ Business Anywhere เท่านั้นดังนั้นแล้วใครที่ไม่ใช่นิติบุคคลเป็นลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วไปนะครับที่ใช้บริการผ่านแอป SCB Easy กลุ่มนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับดังนั้นแล้วใครที่ไม่ใช่ลูกค้านิติบุคคลคุณจะโอนไปธนาคารไหนก็ตามไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับจะจ่ายเฉพาะคนที่เป็นนิติบุคคลและใช้บริการ Business Anywhere ของ SCB เท่านั้นตอบเคลียร์ชัดนะครับคนที่ใช้ธนาคารอื่นตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดมีแค่ทางไทยพาณิชย์เท่านั้นที่เฉพาะลูกค้านิติบุคคลสบายใจแล้วเนาะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคำถามอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินก็คอมเมนต์มาได้เลยจะไปตามข่าวให้นะครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ